สวัสดีค่ะ วันนี้หนูนามาหาลุงเคิลกับป้าเปิ้ลค่ะ หนูนาเดินเก่งมากมาจากบ้านยายนู่นนู่นบ้านยายอยู่ตรงนู้น บ้านยายอยู่ตรงนู้นนู่น หนูนาเดินมา เก่งมากเลย นี่มาบ้านป้าเปิ้ล นี่ก็เป็นสวนมามีนะ เสียงนกเสียงกาเช้าๆอากาศเย็นเย็นนะคะ ลมโกโกกโชยๆลมดีมาก เป็นเย็นแบบ ไม่เย็นมากแต่ลมโชยๆสดชื่นนะคะ นี่ไปแล้วหนูนาวิ่งแล้ว มีนาวิ่งแล้ว อากาศดีนะคะ นี่เย้ สวัสดีค่ะทุกคนก่อน มีนาสวัสดีค่ะก่อน เร็ว มีนาคะ สวัสดีค่ะ ไปไปเร็วนำไป ไปเร็ว ไป สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไปเร็ว พี่ไอ้แม่ใหญ่รออยู่นะ แม่ใหญ่รออยู่ให้ไปตลาดอ่ะ อาบน้ำ โอ้ตรงนู้นก็เป็นสระน้อยของน้ำเปิ้ลนะคะปลาเยอะแยะเลยตรงนั้น เต็มเลย ไปสิลูกเดินไปเร็ว เดินไปเร็ว นี่ค่ะ นี่อากาศดีนะคะ จบ เดี๋ยวปิดคลิปไว้ตรงนี้ก่อนตรงหนูนาสวัสดีค่ะก่อนเลย สวัสดีค่ะ ไม่สวัสดีไม่เป็นไร